สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีน ชาแนล นะคะ ก็พบกันกับแนวทางหุ้นนะคะ ก็ จะมีหุ้นไทยนะคะ จีนฮั่งเส็งนิเคนะคะ วันที่สิบเก้าฮั่งเส็ง ฮั่งเส็งไม่เปิดใช่ไหมคะ ยีนก็ไม่รู้เนาะ ยีนก็ลง ก็ไม่เป็นไรเนาะ ลุ้นต่อวันใหม่ละกันนะคะ ก็มา สรุปของหุ้นไทยนะคะ หุ้นไทยวันนี้ โอ้ย เสียดายสองเนาะ วันนี้สองมาเพียบเลยจ้ะพี่น้องจ๋าสามมารอบเดียวเองสามมารอบบ่ายนะคะ ถ้าสองนี่มาตั้งแต่รอบแรกรอบสอง รอบปิดอีกนะคะ รอบสุดท้ายรอบเย็นเนาะสอง เหมือนสี่เมื่อวันที่สิบแปดสี่มาเนาะมาเพียบเลย วันนี้สี่ก็มานะ มาสองรอบ แต่สามมารอบเดียวเอง วันนี้สามหนึ่งนะคะ มารอบบ่ายนะจะมารอบที่สามมารอบเดียวเองจ้ะพี่น้องจ๋ามาสักรอบสามเลย ตามซะเหนื่อยเลยนะคะวันนี้ ก็ผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็มาสรุปแนวทางหุ้นให้นะคะ ฮั่งเส็งฮั่งเส็งก็ ฮั่งเส็งไม่มาเนาะวันนี้ฮั่งเส็งปิดใช่ไหมคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะลุ้นวันต่อไปนะคะ ก็มาสรุป นิเคนะคะนิเคกับจีนเนาะ นิเคกับจีนนะคะนิเคได้พูดแปดเนาะให้วิ่งแปดรูดแปดนะคะรูดไม่มาจะมาแต่ตัววิ่งนะคะ มาแต่ตัววิ่งเด้อจ้าเด้อแปดมาตัวเดียวนะคะมารอบเช้าเนาะ ถ้าใครวิ่งก็ ได้ตัวเดียวนะคะวิ่งวันนี้ เม็ดเดียวก็เม็ดเดียวจริงๆนะคะไม่มาตัวรูดนะคะวันนี้ก็ ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะคะก็แนวทางก็มีขึ้นมีลงทุกวันนะคะก็คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางจ้าชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ก็ จีนนะคะวันนี้จีน โอ้ยเฉียดฉิวเม็ดเดียวจะพี่น้องจะให้รูดหกมาห้าเด้งๆเลยจะพี่น้องจ๋ามาห้าแบบ ตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะคะ เช้าก็มาแบบเด้งๆบ่ายก็มาแบบเด้งๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋าวันนี้ก็จบเลยนะจ๊ะจีน จอดสนิท ไม่กระดุกไม่กระดิกเลยจ้ะวันนี้หกไม่มาแม้แต่ตัววิ่งนะจ๊ะ เหนื่อยเลยค่ะวันนี้ก็ตามรับชมรับฟังได้ทุกวันนะคะแต่แนวทางก็ไม่ต้องตามทุกวันก็ได้นะจ๊ะ แนวทางก็มีเข้ามีลงมีขึ้นมีลงมี เข้ามีหลุดนะคะก็ เป็นเพียงแนวทางนะคะก็วันนี้ตามลุ้นต่อเนาะ ตามลุ้นต่อนะคะในงวดวันที่ยี่สิบนะคะ วันที่ยี่สิบนะคะกับแนวทางหุ้นนะคะหุ้นไทยเนาะ ก็ทุกรอบนะคะตั้งแต่รอบเช้านะคะรอบเช้ามาก็ไม่ต้องบ่าต้องตามบ่ายนะจ๊ะไม่ต้องตามต่อเนาะรอบเดียวก็พอนะคะ ให้เด่นสามนะคะตามสาม เด่นสามรูดสามวิ่งสามนะจ๊ะก็ สำหรับท่านไหนชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะจ๊ะ ก็จะมีไทยจีนนิเคแล้วก็ฮั่งเส็งนะคะ ก็จะให้รวมหมดเลยนะจ๊ะเช้ามาบ่ายไม่ต้องตามเลยจ้ะถ้ายีนให้แยกเดี๋ยวจะสับสนกันเนาะยีนก็เลยไม่แยกให้นะคะ เพราะยีนเองก็ไม่รู้นะคะว่าตัวไหนจะมาเช้าตัวไหนจะมาบ่ายนะคะ ยีนก็ เหมารวมเลยนะจ๊ะเช้าไม่มายีนก็ตามบ่ายนะจ๊ะ ก็ถ้าให้เช้าเดี๋ยวรอบเช้าไปออกบ่าย ให้บ่ายเดี๋ยวรอบบ่ายมาออกเช้าแล้วทีนี้เราจะไปตามที่ไหนเนาะตามไม่ถูกนะคะทีนี้ถ้าเป็นแบบนี้เนาะ ก็ เหมารอบเดียวจบเลยนะจ๊ะเม็ดเดียว เม็ดเดียวนะคะเม็ดเดียวเช้าถึงบ่ายนะคะ ก็ตามต่อด้วยฮั่งเส็งนะคะ
น่ะปวดไหม
ฮั่งเส็งนะคะฮั่งเส็งฮั่งเส็งวันที่ยี่สิบเปิดไหมเนาะยีนก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็ให้เด่นสองนะคะวิ่งรูดสองนะคะก็รูดให้เรียบร้อยนะคะก็ เจาะตัวเน้นให้เนาะ ก็สำหรับท่านไหนชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะจ๊ะ สำหรับท่านไหนไม่ชื่นชอบก็กดเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ไปก็จะเป็นนิเคนะคะนิเคกับจีนนะคะก็ตามรับชมรับฟังได้ทุกวันนะคะแต่แนวทางก็ไม่ต้องตามทุกวันก็ได้นะคะเพราะว่าสูตรก็ มีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะก็ แนวทางก็มีขึ้นขึ้นลงลงทุกวันเนาะ ไปเป็นนิเคนะคะนิเคกับจีนนะจ๊ะ ก็ถ้าเราชอบในใจเราชอบก็ค่อยตามนะจ๊ะ ถ้ายังไม่ชอบเราก็ผ่านนะจ๊ะ นิเคนะคะนิเควันที่ยี่สิบนะคะ ยี่สิบเดือนห้าปีหกสี่นะคะให้เด่นสามนะคะรูดสามนะคะวิ่งสามจ้าเช้าบ่ายเนี่ยนะคะ เช้ามาแล้วเราก็ไม่ต้องตามบ่ายนะคะถ้าเราชอบเราค่อยตามถ้าเราไม่ชอบเราก็ ไม่ต้องตามจ้า แคปไว้จดไว้นะคะตัวเน้นให้ก็จะมีสามสอง สามสองนะคะสามสี่สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้านะคะตัวที่เน้นให้เนาะ ก็แคปไว้จดไว้ได้นะคะ แคปไว้จดไว้นะจ๊ะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะก็ ชอบวิ่งก็วิ่งนะคะชอบรูดก็รูดนะคะชอบเจาะก็เจาะนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นจีนนะคะ วันที่ยี่สิบเดือนห้านะคะปีหกสี่นะคะเจาะสองตัวบนล่างเช่นเดียวกันนะคะ จีนเช้ากับบ่ายนะคะให้หนึ่งเม็ดเดียวนะคะเด่นวิ่งรูดนะคะวิ่งได้รูดได้นะคะให้เด่นแปดนะคะ เด่นแปดรูดแปดนะจ๊ะเอายีนไม่ได้ติ๊กตัวเน้นให้เนาะ ก็ตัวที่ชอบนะคะก็มีแปดเจ็ดนะคะ แปดสองแปดหกนะคะ แปดเก้า แปดสี่ แปดศูนย์แล้วก็แปดห้านะคะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะจ๊ะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับท่านไหนไม่ชื่นชอบก็กดเลื่อนผ่านได้จ้า สำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ